มาครับวันนี้อากาศดีมาทาสีสักหน่อยนะครับมาเก็บสีในช่วงของขอบหน้าต่างแล้วก็ประตูนะครับเพิ่มความดุดันให้มากขึ้นนะครับจากแบบถังขยะแบบนี้สู่แบบนี้นะครับไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงใหญ่ๆได้เลยนะแล้วเราจะเอาของที่มันรกๆตรงนี้นะครับไปใส่ในไอ้ที่เราทำขึ้นมานะแต่ก่อนอื่นนะครับขอพักชงชาสักนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นชาดำเย็นสูตรโบราณนะครับลองชิมสักนิดจะได้ชุ่มคออ้ามอร่อยเมื่อชุ่มคอดีแล้วนะครับเราก็จะมาทำตัวประตูเพื่อเอามาติดตั้งตรงนี้นะครับจะได้มีฝาปิดนะก็ทำการลงมือตัดแผ่นที่เหลือเลยนะครับเอามาทำเป็นประตูตัวนี้ทำเป็นประตู2บานนะครับทีแรกจะเอาบานเดียวนะครับแต่พอสวิงแล้วจะไม่มีที่เดินนะครับแต่ทันใดนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกขึ้นได้ว่าประตู2บานมันเหมาะอย่างมากเลยเหมาะกับการฝึกซ้อมไปเป็นหน่วยสวาทอย่างมากเลยนะ Open the door Open the door
กูเหนื่อยแล้วเอื้อมละอาบอกตรง
มีใครเห็นกูปะวะเดี๋ยวค่อยฝึกต่อวันหลังนะครับหน่วยสวัสดแล้วก็ไปทาสีต่อนะครับระหว่างรอสีแห้งเนี่ยผมได้จับยามสามตามาแล้วนะครับทุก2ชั่วโมงจะมีเสียงปั๊มน้ำดังขึ้นมาครับ นั่นไงเซ็นอนุมัติรั่วส่วนที่ผมระแวงที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับที่เคยทำไปเมื่อ EP ก่อนส่วนตรงนี้มีคนรอท่อแตกเยอะมากเลยนะครับจนผมหลอนหมดแล้วนะครับเดินหารอบบ้านนะครับในที่สุดก็เจอนะครับโชคดีที่มันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เป็นแค่เพียงอาการก๊อกเสียนะครับก็คือก๊อกมันใช้มานานแล้วอาจจะแบบไม่ไหวแล้วนายแล้วรั่วเลยนะครับก็ทำการเปลี่ยนก๊อกเลยนะครับแล้วแม่งน้ำกูปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะมันหมุนล้างหน้าแม่งเลยเสียดายนะสั่งก๊อกมาเปลี่ยนเลยนะครับสั่งไปแล้วครับน้องหนิมไม่กินซันว่านะครับแต่มาม่ากินทั้งเดือนตอนเปลี่ยนแล้วก็ทำการพันเส้นใหญ่ราดหน้าไปเลยนะครับแต่ใครยังใช้เทปพันเทปแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับพวกนี้นะครับมันเปื่อยนะครับนานๆไปทำให้รั่วซึมได้ง่ายนะครับนี่วันนี้ผมมีตัวช่วยนะอยู่กับเทปพันเกลียวยุคใหม่นะครับตัวนี้ผมได้มาแล้วบอกเลยว่าตอนแรกที่ดึงมาตกใจนะครับกูก็ซื้อสักหน่อยขัดฟันมานะครับลองไปขัดแล้วนี่ฟันแทบหักนะครับก็คือ Loctite เทปพันเกลียวเกรดอุตสาหกรรมนะครับใยของเขาเนี่ยเป็นเหนียวหนาพิเศษนะครับเมื่อเราพันเกลียวเสร็จนะครับตัวฝางเขาก็จะมีใบมีดคอยตัดเชือกให้เราได้ด้วยนะพันเกลียวที่เป็นเส้นใยแบบนี้นะครับจะช่วยหยุดน้ำที่เล็ดลอดออกมาจากตามรอยเกลียวของก๊อกได้ดีกว่าทั่วไปถึง 3-4 เท่าเลยและเขายังสามารถใช้ได้ทั้งท่อแก๊สท่อ PVC และท่อน้ำทั่วไปได้ด้วยเลยนะและยังสามารถทนแรงดันได้ถึง 10,000 PSI หรือประมาณ 700 บาร์เลยนะครับบ้านใครที่ปั๊มน้ำแรงๆบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากก็จะช่วยลดอาการรั่วซึมของเกลียวและพวกก๊อกเนี่ยไปอีกนานแสนนานเราไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ามันจะรั่วซึมตรงไหนอีกหรือเปล่าและนี่ก็คือตัวช่วยของผมนะครับถ้าฝีมือเราไม่ดีเราต้องใช้ของดีๆเพื่อเป็นการชดเชยนะครับและถ้าหากนึกถึงเทปพันเกลียวเทปพันก๊อกต้อง Loctite Pipe Sealing Cord เท่านั้นนะครับพี่ๆและระวังของลอกเลียนแบบเอาไปใช้แล้วน้ำรั่วไม่รู้ด้วยเด้อของแท้เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะครับก็จะมาทำการซ่อมไฟของโซนครัวนะครับที่เคยเสียไว้นะอาการนี้ร้อยทั้งร้อยยังไงก็ switching เสียนะครับผมก็เลยทำการหาเท่าไหร่หาไม่เจอนะครับปีนฝ้าขึ้นไปปรากฏว่าโอ้โหมันจ้ำสายลงไปในตัวบนหลังตู้นะครับไม่รอช้านะครับก็เลยต้องงัดดูนะหาเท่าไหร่หาไม่เจออยู่ในนี้แหละเป็นแน่แท้นะครับปรากฏว่าเจอจริงๆนะครับ switching แม่งซ่อนอยู่ในนี้นะเจอมาเท่าไหร่ครับแต่ประเด็นคือตรงนี้นะครับโอ้โหดูแม่งครับฝ้าแม่งจะหลุดแล้วครับตัวนี้คือโอ้โหเอาไม่ดีนี่ฝ้าลอกทั้งแผ่นเลยนะครับดีได้ฉาบฝ้าใหม่หมดนะพี่ช่างแกก็ซ่อน switching ไว้เนียนเกินซ่อนเอาไว้ในตู้ซ่อนเอาไว้ในฝ้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับทีนี้ลำบากนะครับผมย้ายลงมาเลยแล้วกันนะครับเจาะสายแล้วก็เอา switching ตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็ทำการเปิดไฟเช็คดูนะครับปรากฏว่าผลที่ได้คือไฟด้านล่างก็ยังไม่ติดนะครับแต่ switching ทำงานแล้วนะครับผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครับ